เตะเกมนี่
โอ้โหเชน เน็ตแทบขาด ราเชนครับ
เห็ดแห้งก่อนเด้อ
มีการขู่กันอีกครับ
เฮ้ยโอ้ยมันหลอกเลยเกี่ยวกันโอ้ย ถ้ายืนกับไปได้โอ้ยอะไรทั้งที
มีแท่งจิตไปเจ็บเจ็บนี่คุณจำแม่ก็ต้อง มีแต่ไพ่บักคว้าง
เสิร์ฟโดยเปียครับ เตี้ยเปิดสวย หัวมาแล้ว สมชายครับ
ไป
โอ้โหเชน อย่างนี้ต้องซื้อตะกร้อมาเพิ่มละมั้ง สองดอกแล้วครับ เข้าตากรรมการเลยครับ
ขึ้นเดี๋ยวขึ้น
นาเตี้ยนาเตี้ยมีแลกไหม
โอ้
โอ้โห
ได้
ไม่โดนเสาคือได้นะครับ ไม่โดนเสาคือได้
มันโดนนี่ไงเนี่ย โดนเส้นเล็บได้หมด มันไม่ได้โดนเสา
ไม่โดนเสาคือได้นะครับ
แต่ว่าคันนี้เสาอากาศกระจบเลยลูกนี่ เอาเสาเป็นรักเสาเป็นรัก
โอ้ยหาเลย
ถึงกระเป๋เลยครับ โดนตัดสินลูกนี้นะชาย
ไม่คือลูกมันออกไง
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยสามลูกไปแล้วครับ ราเชนครับ นักล่าเดิมพันในอดีต ตอนนี้กำลังเคาะสนิมอยู่นะ เสิร์ฟโดยเปียครับ
มาตอนกลางคืนครับ
โอ้โห
รถผ่านแล้ว
โอ้โห มีการหลอกด้วย ซันแบ็กเบาๆครับนาเตี้ยว่าไง โอ้ซันแบ็ก คลิปนี้เพื่อนนาเตี้ยนะ คลิปนี้เพื่อนนาเตี้ยนะเนี่ย จะคอยดูสวยๆสักลูกนี้ปรากฏว่า ราเชนชิง
มาแล้ว
อ๋อยังไม่ได้โอ้
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
ราเชนแย่งซีนไปหมดแล้วครับนาเตี้ย
6-2
จะได้ไหมครับ
โอ้ย
ยังถือว่าได้อยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ฝังครับ
เอา ตาอยู่มาเมื่อวานดิ
เสิร์ฟโดยเดชาน
ยับ
ไม่ข้ามนะครับ ชานหลังเท้านะครับ ชานหลังเท้าฉายาเขา สมชายไปรษณีย์แก้ไปครับ
ตายแล้ว
จะได้เตะไหม ยังได้หัว
สวย
แก้ไป เอาละครับ เข้าเท้าของนัดแล้ว ยอดลูกนี้ ไม่สนิทครับ แต่ว่า ชายเข้าไม่ทัน
โอ้ยอยู่
ยังคอยอยู่นะครับ
สวย
<coughs> ห่างไปแล้ว
สวย
ยังคอยนาเตี้ยอยู่นะครับ โอ้โห ไปหาหัวอีกแล้ว
กะชนเลยนะตะกี้
เปิดเข้าทางเตะหน่อยครับคุณนัท
กะชนเลย
โอ้โหลูกอย่างงาม
โอ้ยวะ
มาใกล้ๆกล้องถึงกับผวาครับ ยังอยู่ได้แก้อีกแล้วนะเตี้ย กล้องถึงกับสะดุ้งแล้วครับ อ้าวดูอยู่ที่มือนัดแล้วโอ้โหจะได้หรือเปล่าโอ้ย ยังไม่ถึงเส้นขาวครับ ต้องอยู่ที่นัดครับจะป้อนให้ได้ยังไง อ้าวอยู่ที่นัดครับเปิดได้หรือเปล่าไม่ได้ เสิร์ฟโดยเปียครับ เอาละเปิดสวยละชงโอ้โหเข้าหัวอีกแล้วล้นมาครับ
ไป
ปรากฏว่าราเชนแย่งซีนไปเรียบร้อย อ่ะขออีกดอกหนึ่งครับดูซิว่านาเตี้ยจะทำได้ไหม เสิร์ฟล่อเป้าหรือเปล่ายังไม่ล่อเป้าครับเอาเปิดสวยโอ้โหชงเข้าหัวอีกแล้ว เสียดายจริงๆ
โอ้ยตายแล้ว
ราเชนแย่งซีนไปอีกแล้วครับโอ้โห
นี่ตัวเตะสารพัดพิษแล้วเริ่มแล้วกลับมาแล้ว
เริ่มแล้วสนิมเริ่มหลุดแล้วครับ นัดยกมาทางหัวเสาฝั่งนี้หน่อยให้นาเตี้ยโชว์สักลูก
ดูลูก อ้าว
ไม่มันเข้าหัวไงมันจังหวะเตะยาก
เฮ้ย โอ้ย ดูมันหัวเลย โอ้ย
โน่
ไปดูลูก
สไตล์ของนาชาญครับ
ป้าเหรอ
ฆ่าเอง คลิปนี้ยาวแล้วนะครับคอยนาเตี้ยโอ้โหไม่ออกเสียงกัน ต้องปล่อยตัวชงนะครับตรงนี้
ไป
โอ้โหนาเตี้ย เอาแต่ดีใจอยู่ครับ
นี่เขาเรียกว่าแก้สถานการณ์
เอาแต่ดีใจอยู่ครับไม่รับทอนเลย ขำจนกล้องสั่นแล้วเอา โอ้โหยังเข้าหัวยังได้อยู่โอ้โห มีทอนครับนาเตี้ยไม่ตายโอ้โห กำลังจะบอกว่าสุดยอดแล้ว นี่ยังไม่ฝังครับปกติฝังกว่านี้นะ เอาใหม่สินัดอย่าเข้าหัว อุ้ยยังเข้าหัวอยู่ เอาแล้วได้แล้วครับ จบคลิปพอดี นาเตี้ยโชว์ฟอร์มได้นะครับโอ้โหแต่ว่าสุดท้ายก็ ซีนอยู่ที่เชนเป็นหลักนะครับ